เราจะมาเล่นเกมเรียกว่าเกมหัวร้อนเลยที่หลายคนรู้จักกันคือเกม Overcooked ไม่
เออไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้ ไฟไหม้
ไฟไหม้
ไฟไหม้
ดับมันดับมัน
ดับยังไงอะ
ไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไอ้หนูเวรไอ้
มันต้องลอยเลย
เอวาช่วยมาซับ
ไม่สับอยู่ตรงไหนอะ
เอาใส่หม้อ
ซับอยู่ฝั่งซ้าย
โอ้ยเอ้ยเอียง
เอวาซับอยู่ฝั่งซ้าย
เอาใส่หม้อ
Where is it? I don't
วางวาง
วาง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 ปลา
โอ้โห
ตกสามปลาตก
ไอ้มันจะไหม้
เอาปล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 า
มันจะไหม้ มันจะไหม้
ไป
มันจะไหม้
ไป
อย่าให้มันไหม้มันจะทำยาก้มากถ้ามันจะไหม้มันจะทำยาก
โอ ย
ไฟไหม้แล้ว
ไปแล้ว
ช่วยหน่อยดิ
ผมดับไฟแล้วผมดับ
โอเคหนู
เอาตก
ไฟแล้ว
ไปสับเอ้า
ตาย
ชนหนูทำไมหนูยืนเฉยๆเนี่ยจะชนเพื่อ
รอบหน้าพี่เขาไม่เล่นให้เพียวหรือคนอื่นมาแทน
เดี๋ยวให้พี่เพียว
พี่ปวดหัวมาก
มาเล่นด้วย
ก่อนดูอย่าลืมกดสั่งซื้อครีมเนวา by เอวาและขนมสุดอร่อยไมสแน็คด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกมเรียกว่าเกมหัวร้อนเลยที่หลายคนรู้จักกันคือเกม Overcooked ที่ทำให้ความสัมพันธ์หลายคนนะคะก็ได้พังไปแล้ว
หนูอยากให้ความสัมพันธ์พังเลย
นั่นแฟน
ใช่ความสัมพันธ์ให้พี่แบงค์บอกพี่แบงค์พูดว่าทะเลาะกับแฟนจนเกือบจะเลิกกันเพราะเกมนี้จริงไหมคะ
นะ
แต่ภาพมันน่ารักนะ
มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมอะมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ภาพมันน่ารักนะ
เดี๋ยวอธิบายสั้นๆเนาะคือเราสี่คนจะเป็นพ่อแม่ครัว
โอเค
พ่อแม่ครัว
เป็นพ่อครัวแม่ครัว
อ่า
แล้วมันจะมีออเดอร์ลูกค้าเข้ามา
อืม
แล้วเราก็ต้องทำอาหาร
เราเป็นเชฟเป็นเชฟ
ให้ทัน
และไปส่ง
ใช่
แต่ว่าอาหารอาจจะต้องไปสับก่อนอาจจะต้องต้มอาจจะต้องใส่ในกระทะอะไรได้หมด
อ่า
แปรรูปอ่ะ
แต่ถ้าเราช้าลูกค้าก็บ่น
อ๋อ
โอเค
แล้วอยากรู้ว่าเคยมีใครเล่นเกมนี้ไหมคะจะบอกว่าเอวากับพี่เนทเคยเล่นแล้วแล้วก็ทะเลาะกันเหมือนกัน
ได้เลยครับ
<laughs> แล้วบอกกันว่าเราคือสีอะไรหนูคือสีแดงนะคะพี่เอ็มคือสีอะไรคะ
สีเหลืองครับ
สีเหลืองสวัสดี
น้ำเงิน
แล้วบอ
เขียว
ลลี่โอเค
เพราะฉะนั้น
พร้อมไหมคะทุกคน
เราเริ่มกับด่านที่2แบบเอาง่ายๆไปก่อนถ้าเรารอดเราค่อยเอาอันที่ยากขึ้น
อ่า
โอ้โ
โอเค
พร้อมไหม
หจะรอดไหมเนี่ยลุย
โอเค1 2โอเคแต่ละคนที่ไหน
อยู่
ผมอยู่ข้างบน
หนูสีแดงหนูสีแดงโอเคโอเคไม่หยิบไม่หยิบไม่หยิบ
เมนูแรกหอม3 หอม
ท้องหยิบยังไงอะ
นี่ผมอยู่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 นี่
3 มาซับมาซับมาซับ
อ๋อได้แล้วได้แล้ว เอ้าหนูหยิบไม่ขึ้นอะ
ดูซับแล้ว
อ๋อโอเคว่ะอ๋อมันต้องกด
สับ
เห็ด
X
ไปหน่อยสับไปหน่อย
ไปทำอะไรวะเห็ดไปต้มมั้ง
อ๋อมันต้อง
เห็ดไปต้ม
ตัดก่อนเนาะ
เอวาเอวาช่วยมาซับ
ไม่สับอยู่ตรงไหนอะ
เอาใส่หม้อ
ซับอยู่ฝั่งซ้าย
ไม่สับอยู่ตรงไหน
โอ้ยเอ้ยเอียง
เอวาซับอยู่ฝั่งซ้าย
ใส่หม้อ
Where is it? I don't see it.
ใส่หม้อ
อ๋อโอเคแค่นี้เหรอ
เอามาวางตรงนี้
ไม่มันต้องกดอะไรเพื่อวางใส่หม้ออะ
มันติด
กดไอ้ขวาพี่เนทนะ
มันต้องใส่ในหม้ออ่ะอันนี้ใส่
ทำไม่ได้
ผมใส่เองผมใส่เองผมใส่เองพี่สับมาพี่สับมา
ไข่เขียวไข่เขียว
ผม
ไม่
หนู
เอาหม้อไปไหนอะ
มันใส่ยังไง
เอาหม้อไปไหนอะ
เอาหม้อไปเอาหม้อไปต้ม
แป๊บนึงบอลมันใส่ในหม้อยังไงเราใส่ไม่ได้เราวางไม่ได้
แป๊บนึง เราต้องการหัวหน้ามันมั่ว
อ๋อนี่ไงนี่ไงได้แล้ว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 มันต้องสับก่อนโอ
ขาดหนึ่งขาดหนึ่ง ขาดหอมเอาหอมมาใส่เอาหอมมาใส่
ต้มอยู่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 
เคโอเคเอาหอมไปใส่
แดงแดงอยู่นี่อยู่นี่แดงแดงข้างล่างข้างล่างเอาหอมใส่หม้อ
แป๊บนึงโอเคโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคโอเค
เอาหอมใส่หม้อข้างล่าง
เอาเห็ดไปไหน
แดงแดงซ้ายดิแดงซ้าย
ใส่ เลยใส่เลยโอเค
โอเค
ผมเอาต้มผมเอาต้ม
เอาเห็ดไปไหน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 เห็ดไปไหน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 
โอเค เอาเพิ่มเฮ้ยกระโดดได้ไหมอะมันชนหนูอยู่
ผมต้
เยินแป๊บนึง
เนี่ย
มเมนูอยู่
ขอนี่หอม
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวอันนี้เสร็จเดี๋ยวหนูรอรับเดี๋ยวหนูรอรับ
มาจัด
โอเคโอเค
อันนี้เสร็จ
ใครอยู่ข้างล่างตัดหอมสองอันเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวหนูตัด
ไปไหนไปไหน
อันนี้เหรอแล้วใส่ตรงไหนอะ
ใครแป๊บนึงใครสีเหลือง
ผมถืออยู่เนี่ย
หนูสีแดง
เอ็มเก็บไว้เราต้องการหอมอีก2 อัน
โอเคหนูกำลังตัดหอมหนูกำลังตัด
โอเคโอเค
ตัดหอมข้างล่างหน่อย
อันนี้สุกแล้วครับ
เอา
ตัดหอมข้างล่างหน่อย
มันหนีอ่ะ
สุกแล้วสุกแล้วไปไหนอะ
นี่ผมมีจานใส่สุกแล้วใส่
จานจานจาน
สับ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 
จาน
จานจาน
สับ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 หอมแล้ว
พี่สับอยู่ไหนอะ
ใส่จานส่งได้
สับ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 
เอ็มส่งอาหารก่อนส่งอาหารก่อน
โอเคโอเค
ตรงนี้เหรอ
แป๊บนึง
ไม่ใช่ไอ้จานตรงกลาง
ไหนวะ
จานนี้แหละที่เน้นอยู่เห็นจานไหมสีน้ำเงินสีน้ำเงินส่ง
สับมาหน่อย
เอ็มไม่ต้องส่งแล้ว
ไม่แป๊บนึงหนูกำลังสับแล้วหนูไปตรงฝั่งนั้นมันกระโดดข้ามได้ไหม
มาส่งอันแรกไปแล้ว
สับของมาหน่อย
มันกระโดดข้ามได้ไหม มันกระโดดข้ามยังไงมันไปไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ย
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
สับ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 
เดี๋ยว
มันส่งยังไงอะมันส่งยังไง
ก่อนเดี๋ยว
อ่ะ
ด่านที่สองยังยากขนาดนี้เราเอาด่านแรกก่อน
เอว่าข้ามไม่ได้ต้องให้คนฝั่งนู้นทำมาให้
เออ อ๋อเหรอแล้วโยนได้ไหมอะบอลลี่โยนได้
ใช่
ไม่รู้
โยนไม่ได้
ไหมอ้าว
เราไม่มีทางรอดเราไม่มีทางรอด
เออเอาอันง่ายสุดดีกว่า
ในจังหวะร้อนแน่นอน
ยังไม่ทันเริ่มเลย
ยังไม่เริ่มเลย
พี่เอ็มถ้าเกิดมีดอยู่ฝั่งพี่พี่ก็สับอย่างเดียว
โอเค
อะไรอยู่ฝั่งพี่พี่ก็ไปทำมันนั้นอย่างเดียว
เอานี้ไหมเราเอานี้ง่ายกว่าไหมเรา
เอาอันแรกเอออันนี้ด่านแรก
อ่ะ
แบ่งจานสมมติจานแรกนะที่คงสองคนนี้เอาจานนี้ให้เสร็จ
อ่า
และ
เออ
โอเค
จานที่สองอีกสองคนไม่ใช่แบบเราพูดมั่วซั่ว
อ่าโอเค
โอเค
เน็ตกับบอลซ้าย
ไม่งั้นเราแบ่งหน้าที่
เน็ตบอลซ้ายเอวาเอ็มขวา
โอเคดูอยู่ฝั่งนี้นะ
เน็ตกับบอลจะเอาเห็ดสามนะบอล
แล้วดิจะโยน งั้นแต่ดีกับบอลโยนมาให้หนูใช่ป่ะ
แล้วมะเขือเทศไปไหนอะพี่
มะเขือเทศคือ
ว้าว
มะเขือเทศคือเอวากับเอ็มมาสับ
ตกใจ
เอ๊ะหนูทำอะไรเนี่ย
เห็ด
หนู
สรุปหนูสับอันนี้
เอวากับเอ็มคุยกันเอง
โอเคโอเค
เฮ้ยหนู หนู
ไหนไหนหนู
ไหนไหนหนู
เราสับหนูแม่งเลย
เอา
บอลเอาเห็ดนี่แหละบอลสับเห็ด
เอวาเอวาเอวาหยิบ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 ไปด้วยหยิบไปด้วยลูก
ตรงนี้ใช่ไหมคะใส่ในนี้ใช่ไหมคะพี่เอ็ม
อีกหม้อนึงใส่เลยใส่เลยใส่เลย
โอเคโอเค
เฮ้ยบอลเอาเห็ดที่สอง
โอ้ยเราทีมเวิร์ก
บอลสับเอามาโอเค
โอเคโอเค โอเคของพี่เอ็มจะไม่แล้วหนูต้องไปเอา
เสร็จแล้วบอลเอาอันต่อไป
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเคโอเคหนูรอก่อนหนูรอก่อนหนูรออันนี้ก่อนรออันนี้ก่อนโอเค
เอาเป็นเห็ดอีก เห็ดสามนะบอ
เฮ้ย
โอเครับส่งไปยังไงเนี่ย
ลเห็ดสามนะ
ส่งไปอย่างนี้อ่ะ Clean plate
เทใส่จานเปล่า
อ้าวเขาบอกว่าต้องใส่จาน
นี่แหละในใส่จานส่งแรกส่งอันแรก
ใส่ไงวะ
ไปแล้วบอล
ใส่จานยังไงอะ ใส่จานไม่ได้อะ
เอาเห็ดสาม
ผมกำลังหั่นเห็ด
เฮ้ย
อ๋อ
ไอ
มีหนู
เอวา
เห็ดไอ้หนูมันเอาเห็ดไปแล้ว
ใส่ไม่ได้
มันต้องสามอันลูกมันต้องสามอันครับมันต้องสามอัน
บอลเอาอีกโอเค
อ๋อต้องเอา3 อันเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวพี่เติม
หนึ่ง สองบอลเอา
สาม
อ๋อ
อันสาม
ไม่
เออไฟไหม้
บอลอันต่อไป
ไฟไหม้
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 ดับมัน
ดับยังไงอะแล้วดึงอ๋ออันนี้อันนี้
ไฟไหม้เอาไปด้วย
ไปเอาดิไป
บอลเราเอากระเทียมได้กระเทียมได้
วิ่งดิ
เอาไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แป๊บนึงเลย
ไอ้หนูเวนไอ้หนูเวนไอ้หนูเวน
เฮ้ย เบาเบาเบา
โอเคเราได้อันที่สอง
เบาเบา
เฮ้ย
แล้ว
เบา
หนูขโมยหมดเลย
ไม่
บอลเอาทีละอันทีละอัน
Come on, come on, yes
อันนี้ใครเอาหม้อฝั่งนี้วะ
yes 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 เฮ้ยจะไปทางร้านแล้วเฮ้ย
ไม่ไม่ ไม่
โอเค
หนู
เอวาดับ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 
เอาได้แล้วไอ้สัตว์ไอ้นู่น
ดับ
ไอ้หนูไอ้
เฮ้ย
บอลเอาวางฝั่งนี้ให้เน็ตให้เน็ตให้เน็ต
แป๊บนึงหนูกำลังยุ่งกับการไฟไหม้อยู่หนูกำลังยุ่งกับการไฟไหม้อยู่นะคะทุกคน
โอเค โอเค
ทำไมมันไม่ดับสักทีอะ
บอล
พี่เอาอะไรให้ผม
เอวาดับเอวาดับ
เอาทีละอัน
ไฟไหม้อยู่แป๊บนึง
แป๊บนึง
แป๊บนึงไฟไหม้อยู่
จะเสร็จแล้วเห็นไหมเนี่ยกำลังรักษา
บอล มันล้างจานได้ไหมบอลไปล้างจานได้ไหม
ชีวิตทุกคนอยู่จ้าโอเคได้แล้วโอเคเอาไปเก็บ
จานมันอยู่ข้างบน
ไฟไหม
เอาไปเก็บ
บอล
้
เอาไปเก็บวางยังไงเนี่ยโอเคได้แล้ว
อ๋อนี่เป็นอย่างงี้
โอเคพี่เอ็มได้แล้วพี่เอ็มได้แล้ว
ล้าง ผมล้างจานผมล้างจาน
นี่
โอเคโอเคเก่งมากพี่เอ็มแล้วเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟโอเคได้
เอวาได้แล้วเอวาได้แล้วเอวาเสิร์ฟเสิร์ฟเเสิร์ฟ
ได้จานแล้วหนึ่งใบ
แล้วจานแรก เย้
ผมก็เซิร์ฟด้วยปุ้มเอามะเขือเทศต่อมะเขือเทศต่อโอเคบอ
ได้ติปด้วย โอเคโอเค โอเคมะเขือเทศต้อง 3
จานใบที่สอง
ลมา
ลูกใช่ไหม
ใช่
สับอันนี้
คะพี่เอ็ม
ครับสามลูกสามลูก
สาม
โอเค
เดี๋ยวเราสับสองเราไว้นี่ก่อน
วิ่งวิ่งวิ่ง
สับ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 
วิ่ง
มา
โอเค
สับสับ
เลย
เหลืออีกอันเดียว
บอลส่งจานส่งจาน
พี่เอ็มเหลืออีกอันเดียวต้องเอาหม้อไปวางเลยเฮ้ยพี่เอ็มมันจะไหม้พี่เอ็มมันจะ
สาม อุ้ยไม่ตรง
มันก็ไม่แล้วไอ้เวน
ไหม้
ไอ้เวนหนู
พี่เอ็ม
ยังไม่ไหม้ยังไม่ไหม้ยังไม่มาได้อยู่
ผมล้างจานอยู่
โอเคได้อยู่ได้อยู่ไป
เอวาไม่ขอจานเอวาขอจาน
ได้แล้วค่ะได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคโอเค
มะเขือเทศเร็ว
ขอจาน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 
แล้วเจอ
ๆล้างจานให้อยู่
เหนื่อยมาก
โอเคบ
จาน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 
เอากระเทียมก่อนเอากระเทียม
อลกระเทียมก็ได้บอลกระเทียม
โอเคโอเคโอเค
สับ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 
เฮ้ยไม่เป็นไร
โอเค
ผมจานฝั่งนี้แล้วขอจานขอจานเลยแล้วกัน
ไอ้บอล
ยัง
ฝั่งนี้
อันสุดท้าย
ตี
โอเค
เฮ้ยส่ง
สับสับ
ไม่
แล้ว
สับสับสับ
เลย
เอามาบอลเราต้องการจานหนึ่งต้องการจานหนึ่ง30 วิสุดท้าย
เย้ พี่เอ็มเก่งมาก
เฮ้ยจะไหม้จะไหม้จะไหม้มันจะ
จานจานจาน
จะไม่
ไหม้จะไหม้
ได้ไหมว่าหนูจะใส่เพิ่มต้องใส่เพิ่มอีก 2อัน
อันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
โอ้ยมะเขือเทศไม่เคยส่งสักที
ส่งแล้วส่งแล้ว
นี่โอเค
ขาดอีกอันนึงขาดอีกอันนึง
ได้แล้วเราไม่น่าทันแล้ว 15วิสุดท้าย
ขาดอีกอันนึง ขาดอีกอันนึงโอเคไป
ดูมันวิ่งเร็วได้เห็นไหม
ตี
สับมะเขือเทศได้แล้ว
ไป
หม้อมะเขือเทศอยู่ไหน
อยู่นี่
ไป
ไม่มีแล้วเอ้ย
ไปให้ถึงเอาให้มันใส่ลงหม้อ
มะเขือเทศ
อยู่นู่นอยู่นู่น
เย้
เฮ้ยโอเคพอได้อยู่พอได้อยู่
ได้อยู่วู้ ดูดิคะคะแนนเท่าไหร่อุ้ย
ดาวดิ
ได้ตั้ง1ดาวนะ
ส่งไป 7จานน่าจะ5อันเป็นคงที่กระบอก
ไฟไหม้อยู่อ่ะไฟไหม้ครัวเมื่อกี้
ได้กิน ใช่แล้วไฟไหม้นานมาก
รอบนี้ มีแค่ปลา
อันนี้อยู่บนน้ำแข็ง
กับมันฝรั่ง
โอ
อ่า
ซึ่งมัน
เคเราต้อง
ฮะ
ต้องไปสับสับสับและต้องไปทอด
ดู โอเคปลามันฝรั่งไปทอดแล้วก็หั่นก็อาจจะหั่นมันฝรั่งน่าจะหั่นปลาน่าจะทอด
แค่นั้น คนหนึ่งส่งเสบียงไปตัด
โอเค
พอตัดเสร็จแล้วไปทอดคนละหนึ่งตำแหน่ง
โอเคอันนี้ก็ไม่ยากอันนี้ก็ง่าย
ใครอยากตัด
หนู ตัดแล้วกัน
อ้าวผมตกน้ำ เห็นไหมเอาแค่ปลาทอดเอาแค่ปลาทอด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกด้วย
โอเคเดี๋ยวเอวาสับเอวาสับ
ไหนว่าปะ
ปลาทอดปลาทอด
เดี๋ยวผม
ไอ้ผมตกอีกแล้ว
เดี๋ยว ตกน้ำ
ใครแดง
หนูเป็นคนสับไงหนูยืนรอคนอยู่ไม่มีใครส่งอะไรให้เลย
สับเลย
โอเค
หนูสับแล้วก็เอามาทอด
เดี๋ยวผมยืนฉีดให้
โอเค alright alright
กูกิ่งกูกิ่งโอ้ยเป็นโดนน้ำ
โอเค โอเคไป
นั่นซับนุ
เอาตกน้ำหนึ่งไปเอาปลาก่อนไปเอาปลาก่อน
นี่ทอดแล้วทอดแล้วหนึ่งเห็นไหม
อันนี้
ไปเอาปลาไป
ยืนรอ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 
ปลา
เอาปลา
ยืนรอยืนรอยืนรอ
เก่งมากทุกคน
สับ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 
ยืนรอยืนรอยืนรอ
ปลาเอาไปทอด
อันนี้คืออะไรอะ
อะไรก็ได้ซับอย่างเดียวหนูต้องซับก่อน
อันนี้เอาไปใส่ อ๋อมันต้องสับด้วยเหรอไฟจะไหม้ทุกคนไปดับเพลิงหน่อย
โอเคปลาส่งได้
โอ้ my god อย่า
มัน
มาผมคุมให้ผมคุมทอดให้มาเลยมา
ตก
นี่ส่งแล้วหนึ่งส่งเฟรนช์ฟรายต่อแป๊บนึง
เลย
อันนี้มึงหนูเอาไปโอเคโอเคเดี๋ยวฉันบอก
ผมส่งไอ้ว่าต้องเป็นซับดีไอ้ว่าต้องไปซับ
เอาก็หนูอยากช่วยด้านอื่นได้ไงทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อปวงประชา
ระวังระวัง
หนูสับปลา
อันนี้สับดิ
หนูสับปลา
โอเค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 ไป
เอาปลาไปเสิร์ฟ
เอา ไป
เอามันจะไหม้มันจะไหม้
เอาปลาไปเสิร์ฟ
เอาปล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 าไป
มันจะไหม มันจะไหม
ปลา ปลา
มันจะไหม้
ไม่
ปลา
อย่าให้มันไหม้มัน
โอ
ไป
จะทอดยาถ้ามันจะไหม้มันจะทำยาก
้ ย
ไฟไหม้แล้ว
ไม่แล้วเราเพิ่งจี
เตา
ทางครัวมันไหม้แล้วโน
พี่เนช่วยหน่อยดิ
ไม่
ผมดับไฟแล้วผมดับ
โอเคหนู
เอา
ไฟแล้ว
ไปเสิร์ฟเอ้า
ตกตาย
ชนหนูทำไมหนูยืนเฉยๆเนี่ยจะชนเพื่อ
ตกน้
ไปหนึ่ง
แป๊บนึง
เอา
ำมาดิ
หนูไป
ปลาก่อน
อุ้ยตกเยอะ
เอาปลาก่อน
ปลา
ไปเอาปลาก่อน
บอ ลล้างจาน
โอเค
ไปเอาปลา
จ
บอลไปล้างจาน
มันยังไม่ได้
าน
แม่เอ้ย
แต่นี้ปลาอันนี้ได้ ยังนี่ไงได้แล้วโอเคได้แล้ว
อุ้ยลงกับกูเลยแล้วกันไปนะ
มันต้องล้างจานก่อนบอลล้างอยู่หนู
ผมล้างจานอยู่
ไม่แล้วปลาไปเสิร์ฟยังไงอะ
เอาไป ให้บอล
โอเคบอลอยู่ไหนอะ
ล้างจานอยู่
บอลคือตัวสีดำใช่ป่ะยะ
นะครับเนี่ยบอลหยิบได้เอาไปเสิร์ฟได้
โอเคบอลเราไปเสิร์ฟโอเค
อ่า
เราไปวางที่เดิม
บอลตกน้ำ
ไอ
เขาจะได้อะไร ถ้าเขาทำแบบนี้ทุกวัน เขาจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้ออกทีวี ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น เพราะสิ่งที่เขาได้คือได้แค่ความรู้สึก
โอ้ย
อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อที่ดับเพลิง
ไอ้โจร้อนมากเลย
เดี๋ยวนะมันมีนกพิราบด้วยในนี้
ลบ
หั่นเนื้อหน่อยหั่นเนื้อหน่อย
โนเดี๋ยวผมส่งปลา ก่อนดูทุกคนดูส่งอาหารไป
I'm doing it
ดูส่งอาหาร
วาย
โอเคเราต้องการโอเค
ว่านาธานจะตกน้ำซะแล้ว
ปลาสุกแล้วปลาสุกแล้ว
ปลาสุกแล้วนี่ปลาปะเนี่ย
เราต้องการมันฝรั่ง
ปลาสุกแล้วปลาจะไหม้แล้ว
ทุกคนเรา
จะไม่ไปจะไม่
ทุกคนปลาจะทุกคนอย่าไฟไม่ไป
เอาออกแล้วเอาออกแล้ว ส่งแล้วส่งปลาแล้ว
แล้วเสิร์ฟยังไงบอลเสิร์ฟยังไงอะอย่างนี้เหรอเอาไปให้เลยเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไปใส่จานก่อน
ต้องใส่จานหนู
จานอยู่ไหน
จานหน่อย
ล้าง
ล้าง
อะ
จานล้างจานล้างจานจาน
ผมล้างอยู่
แต่ดีล้างเอาเร็วดิหนูตกน้ำแล้วเนี่ย
ล้างแล้ว
มันจะลื่นอะไรขนาดนั้นวะ
จาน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 
จานมันว่างแล้วเอาไปใส่
โอเคใส่จานแล้วไปเสิร์ฟหน่อย
โคตรหัว
โอเคหนูเอาไปเสิร์ฟโอ้
โอ้ โหตกน้ำ โอ้อาหารอย่าให้มันตกน้ำแป๊บนึงลบอย่าให้มันตกน้ำอย่าให้มันตกน้ำ
อาหารไหน หลบอย่าชนหนูดิ แป๊บนึงเอาตะแกรงไปวาง
ดู ได้แล้วโอเคส่งแล้วหนึ่ง
ไฟหั่น
เอาตะแกรงไปวางเอาตะแกรงไปวาง จะตกอีกแล้วช่วยหน่อย
ปลาหั่น
มารอบสุดท้ายเราจะได้จานสุดท้ายนะได้ปั่นกับมันฝรั่ง
ได้เอาจานสุดท้ายก็ดีอย่างน้อยเราก็ผ่าน1เต็ม 3ก็ดีกว่าไม่ผ่านไม่ได้อะไรเลย
โอเค เราเหลือ 10วิ
โอเค
เอาของมาฝรั่งขอจาน
เลยลบ เอาวางมันดิบอล
ขอจานดิ
โอเค
แป๊บนึง
เสิร์ฟ
ปลาก่อน
ได้เสิร์ฟก่อนได้
ปลาได้แล้ววางดิวางยังไง
นี่ โอเคได้หนึ่ง
ปลาไหม้ปลาไหม้ปลาไหม้
ไม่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  โอ๊ย
โอ้ หนูวางปลาไม่ได้เลยเนี่ยหนูพยายามวาง
ตกน้ำยังไม่หยุดเลย
เย้เราได้ตั้ง1 คะแนน
อ๋อไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน ไม่ผ่านนะ
แต่อย่างน้อยก็ได้ส่ง 1จานดีกว่า0มองในโลกในแง่ดี
แม่งเอ้ย
ผมว่ามันต้องมีคนหน้าที่สั่งแค่นั้นแหละที่เหลือฟัง
หนูว่าหนูเป็นหัวหน้าดีสุดเพราะหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวในนี้
โอเค
ต้องแบ่งตำแหน่งใครจะหั่นใครจะทอด
เอวาเป็นหัวหน้าและทุกคนแค่ทำตามเอวาแค่นั้นแหละ
โอเคได้
โอเค
เอวาบอกก่อนนะ เราไม่ต้องเดินข้าม
อ้าว
โว้
ไม่เพราะอันแรกเราเก่งไงเขามองว่าเราเก่งแล้ว
ไม่ใช่
ใช่แล้วเขาถึงเปลี่ยนด่านให้มันยากขึ้นอ่ะถ้าเราเก่งไม่จริงเขาก็ต้องให้อยู่ซ้ำด่านเดิมเหมือนเวลาเล่นเกมสูงว่าถ้าเรา
โอเคเอวาเป็นแม่ครัวเอวาบอกเลย
โอเคหนูจะบอกทุกคนต้องตั้งใจฟังนะหนึ่งคือให้พี่เนทเป็นคนทอดพี่เอ็มเป็นคนตัดและบอลเป็นคนเสิร์ฟและหนูเป็นคนล้างจานเอาหน้าที่ง่ายสุดที่สุด
วัตถุดิบ
วัตถุดิบก่อนนี่โยนได้ไหมโยนได้ไหมโยนไม่ได้
มาวางนี่วางนี่วาง
ไหนจาน
ลบ
ไอ้โอ้ พวกคุณช้าเหลือเกินแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้เสิร์ฟเนี่ย
ต้องไปเอาจานก่อน
ผมควรเป็นคนทอดแต่ยังไม่มีใครเอาอะไรมาให้ผมทอด
นึงหนูขอหยิบจานก่อน โอเครอ หนูเป็นคนล้างจานหนูเป็นคนล้างจาน
วาง
โอ้
ปลา
ตกสาม
เอวาน้ำถังหน่อย
ทุกคนฟังนะคะทุกคนจะต้องล้างจานไม่ใช่ทุกคนจะต้องทำหน้าที่เต็มให้ดีที่สุด
บอลรอเสิร์ฟบอลรอเสิร์ฟ
แป๊บนึงหนูไม่ทำหน้าที่ตัวเอง
ผมเอาวัตถุดิบให้แค่นั้นแหละเนาะ
ผมเสิร์ฟมันฝรั่ง
ได้แล้วแป๊บนึงแล้วจานอ่ะโอเค
โอ้ยไปลวก
ได้แล้ว
โอ้ยแม่งเลยมัน พื้นก็ลื่นเหลือเกิน
เฮ้ยมันจะไหม้แล้ว
พี่เนทวิ่งเลยอ่ะนี่ไงหนูกำลังรออันนี้อยู่ได้แล้ว
ส่งปลา
โอเครอ
เอาตะแกรงลง
ส่งปลาเห็นปลาไหม
ขอจานหน่อยค่ะไม่มีจานบอลเป็นคนเสิร์ฟแล้วหนูเป็นคนล้างจาน
ตะแกรงยังไม่มีใครเอาตะแกรงลงอ่ะเอาตะแกรงลง
ผมไปล้างก็ได้
ขอจานหน่อยค่ะหัวหน้าทีม
จานอยู่นี่แต่เอวาไม่ได้ล้าง
เอวาเป็นหัวหน้าทีม
อ๋อใช่ลืม
เอวาไปล้างจาน
แป๊บนึงขอจานหน่อยค่ะอันนี้ไงพี่เนทไปแล้ว
ตกแล้ว
พี่เนทไปล้างจานดิ
เฮ้ยจาน
ไปแล้วจานไปแล้ว
ไป
ไม่ได้ส่งอะไร
ขอจานหน่อยขอจานหน่อย
ผมล้างอยู่จานอยู่ฝั่งนี้จานอยู่ฝั่งนี้ผมล้างแล้วจาน
โอเคอาหารได้ยังอ่ะ
อาหารได้แล้วแต่ไม่มีจานเสิร์ฟ
มีจานฝั่งนี้
อันนี้อาหารปะ
มา
ไอ้อันนั้นมันสุกแล้ว
อันไหน
จาน
อันนี้เหรอบอลนี้เหรอ
วางวางเอวาวาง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 
โอเคเอา
นี่แหละไปส่งปลาทอดไปส่งโอ้โห
เกือบแล้วอีกนิดเดียว
ดู ส่งแล้วผมล้างจานผมทอดผมล้างทุกอย่าง
ก็คุณเป็นหัวหน้าทีมแล้วไง
หนูเป็นหัวหน้า
ขอจานหน่อย
จานหมดแล้ว
ขอจานหน่อย
จานหมด
จาน
จานหมดเลย
ขอจานหน่อยค่ะหัวหน้าทีมขอจานจานมันเละสกปรกหมดแล้วค่ะต้องการจาน
ล้างอยู่ครับล้างอยู่ครับ
มาเสิร์ฟที่เนี่ย
เร็ว
นะฮะมาเสิร์ฟถึงที่แล้วไอ้นั่นน่ะแล้วมันมีหม้อทอดต้อง
แล้วมันไม่ได้มันไม่ได้อะทำไมหนูวางแซลมอนแล้วมันไม่อยู่
หนูมันต้องไปทอดก่อน
ตะแกรงใครเอาตะแกรงไปไหน
ตะแกรงอยู่ฝั่งนู้น
ตะแกรงนี่
ทุกคนจะเหลือเวลาอีกตั้ง20วิเหลือเยอะแยะ
มาส่งนี้ได้ส่งนี้ได้ส่งนี้ได้ลบ
อย่าหนูจะตัวนี้แหละหนู
ผมส่งอีกแล้ว
ขอจานหน่อยค่ะอาหารจะเสร็จแล้วจะไม่มีจานค่ะ
ไม่มีตะแกรงจะทอดแล้วตะแกรงไปไหนโอ้โหเอาตะแกรงมาวางไว้นี่ทำไมเนี่ย
ขอจานหน่อย
อย่าดันโต
อย่าแย่งเอามันไม่เอาไม่ได้อะ
เราไม่ผ่านสักที
จานยังไม่ได้จัดยังไม่ได้สดแม้แต่
มันไม่มีคนหยิบจานมันไม่มีคนหยิบจานตลอด
คือผมได้หน้าที่ทอด แต่กลายเป็นว่าผม
อันนี้ติดลบหนึ่ง
ผมล้างจานผมทำทุกอย่างยกเว้นทอด
ไม่เพราะเดี๋ยวนี้บอกหนูบอกแล้วไงว่าให้รีบล้างจานรีบล้างจานอยู่ก็ตกน้ำอยู่นั่นน่ะตกน้ำเป็น10 รอบเลย
พี่ก็ล้างจาน
ไม่แต่มันไม่เร็วพอ หนูรีบมากหนูรีบทอดหนูรีบหั่นมากแต่หนูล้างจานช้ามาก
รอบหน้าพี่เขาไม่เล่นให้เพียวแล้วคนอื่นมาแทน
ๆเออเดี๋ยวให้พี่เพียวให้พี่เพียวมาเล่น
หัวมาก
ทำไม
เพียวเล่นไปเล่นด้วย
ปวดหัว
สู้
ให้พี่เพียวเล่น
ความวุ่นวาย
ผมพูดอะไร
อันนี้ไม่ใช่เกม
ไม่เขาเรียกว่าเขาบอกว่าเกมนี้ผ่อนคลายมากที่สุดเพื่อเล่นกับเพื่อน
รอบหน้าแข่งรถดีกว่า
เออก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะทุกคนกับเกม Overcooked ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูไปตามช่อง My m a n e Sunflowava Mr. และ Mr. Bond นะคะ แล้วคอมเมนต์มาบอกว่าอยากดูพวกเราเล่นเกมอะไรต่ออยากได้คอมเมนต์เยอะๆนะคะ อยากดูอะไรที่หลายคนอยากดูว่าจะเป็นเกมแบบ horror แบบเกมผีหรือเกมแข่งกันหรืออะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะแล้วพี่ค่ะ
ช่วง เอวาแชร์ทอมปิ้งปิ้งปิ้ง การใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าและน่าพอใจในทุกช่วงเวลาที่ยังมีโอกาสได้ใช้มัน จะทำให้เราไม่เสียดายชีวิตที่ผ่านมา บทความจากหนังสือสู้ดีวะ I love you big much แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ